แล้วก็จริงๆอ่ะเซนเลิกกันมาประมาณจะ1 ปีแล้วค่ะ จะ1 ปีแล้ว <laughs> ก็เลย อยากแค่มาอัปเดตพี่ๆด้วยค่ะ แล้วก็จะได้เปิดโอกาสให้พี่ต้นด้วยค่ะ เป็นข่าวดีของสาวๆนะคะ ว่าตอนนี้มีคนแบบพี่ต้นโสดนะคะ
เหตุผลที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้คืออะไรอะคะ
ก็ จริงๆแล้วเซนว่าคนเราเวลาแบบคบกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องศึกษากันแบบรู้จักกันในหลาย ๆ มิติอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็น่าจะเป็นเรื่อง ไม่แปลกที่มันเหมือนแบบมันอาจจะเหมาะที่จะเป็นเพื่อนมากกว่า เราก็เลย step กลับมาเป็นเพื่อนตามที่ตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ work อ่ะเราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริง ๆ ค่ะ ก็เลยอาจจะยังทำให้หลาย ๆ คนแบบ งงๆว่าเลิกหรือเปล่า เพราะว่าเรายังมีเพื่อนแก๊งเดียวกันอยู่ค่ะ
เป็นเรื่องของทัศนคติหรือเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ยังไงคะ
เออจริงๆไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ค่อนข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทำงานที่เดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็พี่ต้นเป็นคนน่ารักมาก ๆ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคน เออ เป็นคนอะไรดีอะเป็นคนน่ารักอะค่ะ แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องทัศนคติจริงเขาก็เป็นคนคิดดีอะเซนว่าเราก็เป็นคนดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ ปัจจัยที่คบกันแล้วมันแค่รู้สึกว่ายังไม่พอดีกัน ใช่
ระยะเวลา
เป็นการเลิกราด้วยดีไหมคะไม่เศร้าไม่อะไร
ดีมากๆค่ะ ด้วยเหตุและผลค่ะ
อ่า
ใช่แบบมีเหตุผลเหมือนเราคบกันด้วยวัยเซนด้วยอะค่ะ ด้วยวัยพี่ต้นด้วยเราก็ เหมือนตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ ตั้งใจว่าจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ว่าถ้าพอมันระยะเวลาประมาณนึงอะค่ะ ประมาณสัก2 ปีนิดๆเงี้ยเซนรู้สึกว่ามันก็เราประเมินกันมาโดยตลอดด้วยค่ะ คือพอแบบรู้สึกว่ามันเอ้ยมันมีตรงนู้นตรงนี้ที่คิดว่าก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย step back กลับมา
ระยะเวลาที่คบกันก็คือ2 ปีนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านระยะเวลาตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่คบกันอะเราพยายามปรับพยายามจูนกันมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ก็ปรับค่ะ มากน้อยแค่ไหนหรอ ปรับค่ะ แต่ว่าไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไป คือมันต้องปรับอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจน จริง ๆ จะพยายามปรับมากกว่านี้ก็ได้แต่เซนเดาว่าแบบด้วยวัยด้วยค่ะ มุมมองความรักเราจริงจังเราโตขึ้นอะไรเงี้ยเราอาจจะมองอะไรที่ไม่ตรงกัน ก็เลย ไม่ต้องปรับมากก็กลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ต้องปรับเลยอะไรเงี้ย
ค่ะโสดมาปีกว่าที่ถามไปข้างหน้านะคะมีคนมาจีบไหมคะโสดปีกว่า
เซน
หรือคนไม่รู้
เหรอคะ
<laughs> คนก็เลยไม่ได้จีบ
เกือบปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ
หรือว่า
ใช่เซนว่าหลาย
หลังจากนี้แหละ
ๆคนอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเลิกก็เลย
แล้ว หลังจากนี้แหละพร้อมเปิดแผงไหมคะ
แต่ว่าจริง ๆ ก่อนหน้านี้อย่างที่พี่บัวแบบแชร์ story อะไรเงี้ยด้วยความที่มันนานมากๆแล้วค่ะ คือเราแบบเลิกมาแบบเกือบ1 ปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องปกติที่เพื่อนจะแซวว่าเฮ้ยโสดวัยเซนเขามีแฟนกันหมดแล้วเนาะอะไรเงี้ย ก็เลยอย่างเจมส์โฟมเพิ่งจะแต่งงานหรืออะไรเงี้ย
ก็เพิ่งจะเจอกัน
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบมีพูดถึงเรื่องสถานะมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเฮ้ยจะได้แต่งงานอะไรอย่างงี้ค่ะ ประมาณนั้น
ที่ทำงานที่เดียวกัน
อ่ะแล้วเซนพร้อมเปิดแผงไหมลูก
ค่ะ
เปิดแผงขายไหมคะ
พร้อมเปิดแผงไหม
<laughs>
จะได้ช่วยเซลล์นะลูก
ฝากด้วยนะคะ
เราเปิดใจไหมเรื่องความรักครั้งใหม่เปิดไหม
อ่าจริงๆหลายๆคนบอกเซนปิดอะแต่เซนว่าเซนไม่ได้ปิดนะ
แต่ว่าเรา
อาจจะแบบต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้มาบ้างด้วยค่ะไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ ทักมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็กลัวใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ที่ผ่านมามันก็อย่างพี่ต้นมันก็รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือด้วยความที่
หรือว่าคนต่อไป
ทำงานด้วยกันกับต้นอ่ะเจอกันที่ทำงานตอนนี้โอเคใช่ไหม
โอเคตั้ง
ถูกใจ
แต่แรกเลยค่ะ
เจอแล้วหนักเจอแล้วหนักใจ
เซนว่าค่อยๆค่อยๆปรับด้วยค่ะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะลองคุยกันเพราะเราก็ไม่อยากจะเสียความเป็นเพื่อนต่อกันค่ะถ้ามันไม่ work เพราะว่าเอาจริงๆเซนว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่คบกันมันจะ work อะมันน้อยกว่า ใช่ไหมคะก็เลยคุยกันตั้งแต่แรกแล้วก็คิดคล้ายๆกันค่ะว่าก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปจะเป็นคนในแวดวงไหมไหนๆเราก็ทำงานมันวนๆนะคะผู้ประกาศข่าวดีเจดารานักร้อง
ดีเจดีเจดีเจอีกไหมดีเจอีกไหม
โอ้ยดีที่คลื่นน่ะเหรอคะ ไม่เหลือแล้วอ่ะ คลื่นอื่น
แต่ตอนนี้ถ้ามีคนมาจีบเราก็โอเคใช่ไหมในการเปิดใจรับเลย
เปิด เปิดใจค่ะเปิดใจเซน34แล้ว
อ่ะมีเช็คหมอดูไหมคะปีนี้อ่ะเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้างมีแบบ
เขาว่าปีนี้จะมานะ
แบบไหนคะรูปพรรณสันฐานแบบไหน
แบบไหนเหรอคะหมอบอกไม่ให้บอก
อ่ะ
เอ้า
หมอบอกบอกได้แค่แม่ค่ะ ใช่
เคล็ดละเป็นเคล็ดเหรอถือเคล็ดอยู่
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าแม่นไหม
ปีนี้ไตรมาสไหนคะคิดว่า
อ่ะ
ระบุ
ต้นปีกลางปีปลายปี
เนี่ยแหละค่ะหลังตรุษจีนไปก็ตอนนี้เลย
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะแต่ล้อเล่นค่ะไม่มีช่วงเวลาค่ะ
จริงๆเซนเออเซนชอบแบบไหนคะ
โอมไหนบอกแป๊บเดียว
ใกล้ๆสุดท้ายแล้ว
เอ่ เกรงใจอะค่ะเกรงใจพี่อ้ำเขารออยู่ไหม
ไม่เป็นไรพี่อ้ำรอได้
โอเคสเปคเหรอคะตั้งแต่เด็กๆมาจะบอกว่าไม่มีมาโดยตลอดแต่ว่าพอเริ่มโตอะเซนรู้สึกว่าเออมีแหละ คือมันก็แบบอะไรที่เราผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราชอบแบบนี้เราว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมารวมๆเป็นสเปคของเซนซึ่งน่าจะเวลาไม่พอรอเลย <laughs> อยากได้คนแบบคนดีค่ะรักครอบครัวแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ประมาณนี้ค่ะ
รูปพรรณสันฐานเราก็ไม่ติดเนาะต่างชาติเกา
หล่อสูงขาว
หลี
สายฝอ
โอป้า
<laughs> ไม่มีค่ะได้หมดเลยค่ะ
งั้นก็คือจีบได้
<laughs>
จีบได้เนาะ
ค่ะ
<laughs>
อ่า
โอเคลูกขอบคุณนะ